สายนาทีแม่น้ำป่าสักที่ไหลเอ่อผ่าน ทอดยาวสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ประดุจเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชุมชนในแดนดินถิ่นนี้ เคียงคู่กับความรุ่งโรจน์เรืองงามอยู่เป็นนิจ สายน้ำแห่งชีวิต สายน้ำแห่งความรัก สายน้ำแห่งจิตวิญญาณ ที่อยู่คู่แดนดินอันวิจิตรแห่งนี้ จนกาลสมัยลุเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา
ลุพุทธศักราช 2092 ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งราชอาณาจักรอยุธยา ได้เกิดศึกใหญ่กับกรุงหงสาวดี อยุธยาจึงได้มีการเตรียมการต่างๆ เพื่อทำการปกป้องชาติจากอริราชศัตรู
ด้วยยามนี้ คือยามศึก ทัพของพระเจ้าหงสาหมายจะยึดแผ่นดินอโยธยาของเราให้อยู่ในกำมือในฐานะเมืองประเทศราช เราจะต้องเตรียมตนให้พร้อมรับศึกอยู่เสมอ เราจะต้องสร้างเมืองใหม่ขึ้น เพื่อเป็นเมืองหน้าด่านให้ทั่วทุกทิศ โดยเราเห็นควร ที่จะแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งของนครราชสีมา ลพบุรี และนครนายกขึ้นเป็นเมืองใหม่ เพื่อไว้สำหรับใช้รวบรวมไพร่พล ในการเตรียมกำลังไว้รับศึก รวมถึงเพื่อให้เป็นเมืองที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจประชาราษฎร์ และเพื่อใช้ทำกิน สร้างความเจริญขึ้นในภายหน้า จากนี้สืบไป นามของเมืองหน้าด่านแห่งใหม่นี้ คือ เมืองสระบุรี
เมืองสระบุรีเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญของราชอาณาจักรอยุธยา เป็นปราการสำคัญในการรักษาปกป้องชาติจากอริราชศัตรู เมืองสำคัญนี้จึงมีไพร่พลจำนวนมาก เพราะเป็นค่ายสำคัญในเขตชานพระนคร